ห้อง A เหรอคะ ห้อง A เป็นห้องที่สวยทุกคนแล้วก็ <laughs> ดีมากค่ะ ดีที่สุดในหอแล้วแบบตรวจห้องทุกครั้งไม่เคยแบบเขาเรียกไงตรวจห้องทุกครั้งดีมากคือแบบนี่คือห้องตัวอย่าง <laughs> สะอาดสุดหน้าตาดีสุดกลิ่นห้องดีสุด <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ประมาณนี้ รีวิวเกี๊ยวล่วงหน้าว่าจะส่งอะไร รีวิวเกี๊ยวเหรอ หนูชอบกินเกี๊ยวทุกคน อุ้ยพูดถึงเกี๊ยว พูดถึงเกี๊ยว หนูอยากกินเกี๊ยวที่ชีสยืดยืด มันแพงมากในไอจีอ่ะ คือมันไม่ได้แพงมากหรอกแต่แค่หนูรู้สึกว่ามันแพงอ่ะ คือมันมีเกี๊ยวอ่ะสองร้อยบาทได้สิบชิ้น มันก็คุ้มอยู่นะแต่เวลาโอนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไม่อยากโอนอ่ะ เพราะว่าสองร้อยสามารถไปซื้อขนมอย่างอื่นได้อีก แต่อย่างนี้ รีวิวของที่ใกล้ที่สุด รีวิวโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์อันนี้เป็นโทรศัพท์ของหนูเอง แล้วก็หน้าจอคือแบบ เดี๋ยวให้ดู นี่ น่ารักป้าน่ารักป้าแต่ไม่ลงนะไม่ลงเลยสะอาดตาสุด เอ้ยสะอาดสุดเพราะมีนีน่าปะไม่สะอาดสุดเพราะว่ามีเราสี่คนค่ะ คือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปนี่คือแบบไม่ได้ เพราะว่าห้องดี เอ้ยห้องห้องเอนี่คือแบบ the best แล้ว ใช่ทุกคนคือแบบเคยเป็นป่ะพอเราคิดว่า เอ่ม feel แบบฉันจะซื้อครีมอันนี้พันห้าไปไปมาหุยพันห้าหรอ ซื้อไอ้นั้นได้ตั้งเยอะ ซื้อไอ้นี้ได้ตั้งเยอะ โอ้โห แบบซื้อไอติมได้แบบหลายกระปุกอะก็เลยแบบ ไอติมกับครีม ไม่ ครีมไม่จำเป็นสำหรับหน้าฉัน ฉันก็จะสั่งขนมแทน